โอ้มาหลายเลย ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
หนาวนะครับ คุณยาย ดูนะพ่อ อายุเท่าไหร่นะครับ เอาไปห่มนะครับ ห่มนะครับ พ่อแม่พี่น้อง นะครับ ของ ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงนะครับวันนี้ในส่วนของมณฑลทหารบกที่ 25 ด้วยความห่วงใยของผู้บัญชาการทหารบกนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เข้าสู่อากาศหนาวนะครับก็เลยนำผ้าห่มนะครับมาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับจากสถานการณ์ที่ผ่านมาในห่วงที่การรบวันที่ 24 ถึง 28 ที่ผ่านมาก็ห่วงพ่อพ่อแม่แม่เหมือนกันวันนี้เรามาด้วยความ ที่ให้ความอบอุ่นให้กับพ่อแม่พี่น้องรวมถึงที่นอนนะครับเราก็เอามาสนับสนุนให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะในศักยภาพที่กองทัพบกพอที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องได้นะครับ
อนุญาตครับ1 2 3ครับ
อยู่ๆเป็นเลย สโตรก
อย่าห้าวนะครับ
นายก็นอนแล้วขอให้แข็งแรงนะครับ อายุเท่าไหร่เนาะนี่
อายุเท่าไหร่ค่ะ
มาเยี่ยมนะ อ๋อครับครับครับอ๋อเขาขอบคุณนะ
ขอให้แข็งแรงครับหายครับหาย
โอ้ยแข็งแรงนะ
วัดความดันให้นะคะ เดี๋ยวนะคุณตานอนดีๆนอนดีๆ ป่วยนานแล้วยืดแขนขึ้นมาค่ะเป็นปีแล้วค่ะ
แล้วเป็นไรนะ
ช่วย
หันมานี่พ่อหันนี่
แม่พวกนี้ตาแม่พวกนี้มาแม่พวกนี้มาตา มือกล้องมือกล้อง ทหารกี่มูเยี่ยมคือตอนเน็กสร็อกด้วยบ้าน บาทอ่ะ
แม่
วัดกำนันแข็งแรง80แล้วยังเดินได้นะ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสีเหลาทับทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจสารอินตการ